คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ดอลลาร์ที่เคยเป็นเหมือนเสาหลักทางการเงินของทั้งโลก วันนี้เริ่มส่งเสียงสั่นไหวเบาๆ จนหลายประเทศในอาเซียนต้องหันมาถามตัวเองว่า เรายังควรฝากอนาคตไว้กับเงินตรานี้จริงหรือไม่ ลองนึกภาพดูสิครับว่า ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ทุกการซื้อขายข้ามชาติ ทุกสัญญาใหญ่ ทุกหนี้ที่ผูกพันล้วนใช้ดอลลาร์เป็นตัวกลางแทบทั้งสิ้น ราวกับว่าไม่มีใครคิดจะเปลี่ยน แต่แล้ววันนี้สัญญาณที่บอกว่าระบบนี้กำลังมีรอยร้าว เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เหตุผลที่ทำให้หลายประเทศเริ่มลังเล ไม่ใช่เพราะเกลียดดอลลาร์ แต่เพราะพวกเขาเริ่มไม่มั่นใจว่ามันยังปลอดภัยจริงหรือเปล่า ค่าเงินที่ผันผวนตามการเมืองของสหรัฐ นโยบายที่ขึ้นดอกเบี้ยอย่างรุนแรง จนเศรษฐกิจโลกสั่นคลอน ทั้งหมดนี้ทำให้ดอลลาร์ไม่ได้ดูมั่นคงเหมือนเมื่อก่อน นี่คือปัญหาที่เงียบ แต่แรงกดดันกลับหนักขึ้นทุกวัน ประเทศเล็กๆ ในอาเซียนที่เคยต้องพึ่งพาดอลลาร์ ตอนนี้เริ่มหันไปหาคำถามใหม่ว่า มีสกุลใดที่จะรองรับพวกเขาได้ โดยไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงจากเกมการเมืองของชาติมหาอำนาจ แล้วคุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับว่า เมื่อดอลลาร์เริ่มถูกตั้งคำถาม สิ่งที่ตามมาคือความขัดแย้งในใจของผู้นำประเทศ พวกเขารู้ว่าถ้าปล่อยให้ดอลลาร์มีอำนาจต่อไป ก็เหมือนถูกผูกมัดไปตลอด แต่ถ้าจะหันเหไปหาสกุลใหม่ ก็เสี่ยงกับความไม่แน่นอน และนี่แหละครับ ที่กำลังเกิดขึ้นจริงในอาเซียน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เสียงกระซิบในตลาดการเงินภูมิภาค เริ่มพูดถึงบาทไทยมากขึ้นทุกวัน จากเดิมที่เคยใช้กันเพียงเพื่อซื้อขายชายแดนเล็กๆ น้อยๆ วันนี้บาทกลับถูกพูดถึงในฐานะสกุลสำรองที่เป็นไปได้ เสียงนี้ตอนแรกก็เหมือนจะเป็นเพียงข่าวลือ แต่ยิ่งเวลาผ่านไปยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ เพราะอะไรนะครับ ก็เพราะว่าไทยอยู่กึ่งกลางภูมิศาสตร์อาเซียน มีการค้า การท่องเที่ยว การลงทุนกับแทบทุกประเทศรอบตัว เมื่อคนกัมพูชา ลาว หรือเมียนมา เดินข้ามพรมแดนมา พวกเขาพกเงินบาทติดตัวมากกว่าสกุลอื่น นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันสะท้อนพลังที่บาทมีอยู่แล้วโดยธรรมชาติ แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า สิ่งนี้ก็สร้างความขัดแย้งลึกๆเหมือนกัน เพราะการที่บาทแข็งแกร่งขึ้น หมายความว่ามันอาจช้าชนกับดอลลาร์ในพื้นที่ที่สหรัฐเคยกุมอำนาจอยู่ แล้วใครจะพอใจล่ะครับ ถ้าเห็นเงินตราของตนเองถูกท้าทาย แม้แต่เบาๆก็ตาม ความจริงที่เริ่มปรากฏคือ หลายประเทศในอาเซียนกำลังค่อยๆ ลดการใช้ดอลลาร์ลง และแทนที่ด้วยเงินบาทอย่างเงียบๆ คุณผู้ฟังลองจินตนาการนะครับว่า การค้าชายแดนมูลค่าหลายพันล้าน กลับหมุนด้วยเงินบาทแทนที่เป็นดอลลาร์ เรื่องนี้เหมือนหยดน้ำที่ไหลริน แต่เมื่อรวมกันมากพอ มันจะกลายเป็นกระแสน้ำเชี่ยวที่ไม่มีใครหยุดได้ และนี่คือการเปิดเผยที่หลายคนอาจยังไม่รู้ บาทไทยไม่ได้เป็นแค่สกุลเล็กๆสำหรับนักท่องเที่ยวหรือคนชายแดนอีกต่อไป แต่มันกำลังเดินเข้าสู่ตำแหน่งที่ใหญ่กว่านั้น ตำแหน่งที่เรียกว่าเงินสำรองของภูมิภาค คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เมื่อเรื่องนี้เริ่มชัดขึ้น ดอลลาร์เองก็สั่นสะเทือนทันที เพราะหากอาเซียนเริ่มลดการพึ่งพา มันหมายถึงอำนาจของสหรัฐที่เคยใช้การเงินเป็นเครื่องมือกำลังลดลงอย่างแท้จริง แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ มันไม่ได้เกิดจากการเผชิญหน้า ไม่ได้เกิดจากการประกาศสงคราม มันเกิดจากการเลือกของผู้คนและการเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆ แต่จุดพลิกผันคือสิ่งที่ไทยต้องเผชิญเองด้วยครับ เพราะเมื่อเงินบาทขึ้นมาอยู่ในจุดนี้จริง ๆ มันไม่ได้หมายถึงชัยชนะเพียงอย่างเดียว แต่ยังหมายถึงภาระที่เราต้องรับผิดชอบ ประเทศไทยจะถูกจับตามองมากขึ้น ถูกคาดหวังให้มีเสถียรภาพสูงขึ้น และถูกทดสอบมากขึ้น นี่แหละครับคือดราม่าของเรื่องนี้ ดอลลาร์ที่เคยมั่นคงเริ่มสั่นคลอน อาเซียนเริ่มมองหาทางเลือกใหม่ และบาทไทยก็กำลังถูกผลักเข้าสู่เกมใหญ่แบบที่คนไทยหลายคนไม่รู้ตัวเลยครับ คุณผู้ฟังครับ ฟังถึงตรงนี้แล้วคุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่า เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ข่าวเศรษฐกิจอีกต่อไป แต่มันคือเกมอำนาจที่กำลังเปลี่ยนภูมิภาคทั้งภูมิภาค คำถามคือ ประเทศไทยพร้อมหรือยังที่จะยืนอยู่กลางพายุครั้งนี้ และใช้โอกาสนี้ให้กลายเป็นพลัง หรือจะปล่อยให้มันเป็นภาระที่เรารับไม่ไหว ถ้าคุณอยากรู้ว่าบาทไทยกำลังกลายเป็นสกุลเงินสำรองอย่างไรจริง ๆ แล้วมันจะกระทบทั้งไทยและเพื่อนบ้านอย่างไรบ้าง อย่าพลาดตอนต่อไป เพราะคุณจะได้เห็นความจริงที่ซ่อนอยู่หลังม่านเกมการเงิน ที่ไม่ได้เงียบอย่างที่คุณคิดนะครับ แต่กำลังดังขึ้นเรื่อยๆ ในโลกใบนี้
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า วันนี้ถ้าคุณเดินไปตามตลาดในกัมพูชา ลาว หรือแม้แต่บางเมืองในพม่า คุณจะพบว่าคนค้าขายไม่ลังเลเลยที่จะรับเงินบาทแทนเงินท้องถิ่น ราวกับว่ามันกลายเป็นภาษากลางที่ทุกคนเข้าใจโดยไม่ต้องพูดอะไรมาก นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ เพราะเมื่อดอลลาร์เริ่มสร้างความกังวลใจ ประเทศรอบๆไทยกลับมองเห็นเงินบาทเป็นทางเลือกที่จับต้องได้ และที่สำคัญคือมันหมุนเวียนอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเขามานานแล้ว คนในชายแดนไม่เคยต้องนั่งวิเคราะห์ว่าตลาดโลกกำลังจะเป็นอย่างไร เขาแค่รู้ว่าถ้ามีเงินบาทติดตัว ก็ใช้ซื้อขายได้ทุกที่ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า จุดที่ทำให้บาทเริ่มแทรกซึมเข้ามา ไม่ใช่เพียงเรื่องการค้าขายเล็ก ๆ แต่มันเริ่มเข้าไปอยู่ในระบบการเงินของรัฐอย่างนิดเงียบ มีรายงานว่าธนาคารกลางบางประเทศในอาเซียน เริ่มสะสมเงินบาทไว้ในทุนสำรองระหว่างประเทศ นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้เห็นมันเป็นแค่เงินสดตามตลาด แต่เขามองว่ามันมีคุณค่าในการรักษาเสถียรภาพของประเทศตนเอง นี่แหละครับที่ทำให้เกิดความขัดแย้งในใจผู้นำหลายชาติ เพราะการใช้เงินบาทมากขึ้น เท่ากับว่าพวกเขาเปิดทางให้ไทยมีบทบาทสูงขึ้นในภูมิภาค มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยอมให้ประเทศเพื่อนบ้านมีอำนาจเหนือระบบการเงินของตน แต่ในขณะเดียวกัน หากยังยึดติดกับดอลลาร์ที่เสี่ยงต่อความผันผวน พวกเขาก็อาจถูกกระแสโลกกลืนหายไป คุณผู้ฟังลองนึกดูนะครับว่า คนทำธุรกิจนำเข้าส่งออกในลาวหรือกัมพูชา หากยังต้องใช้ดอลลาร์ เขาจะต้องแบกรับต้นทุนเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ค่าเงินผันผวน แต่ถ้าเขาเปลี่ยนมาใช้เงินบาทต้นทุนตรงนี้กลับลดลงทันที เพราะการค้าส่วนใหญ่เขาทำกับไทยอยู่แล้ว บาทจึงไม่ใช่แค่เงินที่พกง่าย แต่มันกลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยลดความเสี่ยงทางเศรษฐกิจของพวกเขา แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การที่เงินบาทก้าวขึ้นมา มันก็สร้างความกังวลใจให้กับไทยเองเช่นกัน เพราะทันทีที่บาทถูกใช้ในฐานะสกุลสำรอง ความคาดหวังจากนานาชาติจะถาโถมเข้ามา ประเทศไทยไม่อาจทำผิดพลาดทางการเงินได้ง่ายอีกต่อไป การตัดสินใจขึ้นหรือลดดอกเบี้ยเล็กน้อย อาจสะเทือนเพื่อนบ้านทั้งภูมิภาค นี่คือการเปิดเผยที่สำคัญ บาทไม่ใช่เพียงเครื่องมือในตลาดชายแดน แต่เริ่มถูกมองเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยพอจะเก็บไว้ในคลังของรัฐ และการยกระดับเช่นนี้เองที่ทำให้บาทกลายเป็นหัวใจของเกมเศรษฐกิจอาเซียน โดยที่หลายคนในไทยยังไม่รู้ตัว คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า พลังของเงินบาทไม่ได้มาจากธนาคารกลางเพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดจากแรงของผู้คนที่ใช้จริงทุกวัน คนงานจากพม่าที่เข้ามาทำงานในไทยเลือกเก็บเงินกลับบ้านเป็นเงินบาท พ่อค้าแม่ค้าในตลาดชายแดนเลือกรับเงินบาท นักท่องเที่ยวจากประเทศรอบๆ ก็พกเงินบาทเข้ามาใช้ได้โดยไม่ต้องกังวล สิ่งเล็กๆเหล่านี้เมื่อรวมกันกลับสร้างอิทธิพลมหาศาล แต่ตรงนี้เองครับคือจุดพลิกผันที่หลายคนไม่ทันระวัง เพราะถ้าบาทแข็งค่ามากเกินไป มันจะกระทบผู้ส่งออกไทยทันที ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านอาจได้ประโยชน์จากความมั่นคง แต่ไทยกลับต้องรับแรงกดดันจากการแข่งขันที่ลดลง นี่คือดาบสองคมที่แฝงอยู่กับความสำเร็จ คุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับว่า ถ้าวันหนึ่งเงินบาทถูกใช้แพร่หลายมากกว่าเดิม การซื้อขายพลังงาน การลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน หรือแม้แต่หนี้ต่างประเทศของบางชาติ ถูกกำหนดด้วยเงินบาทแทนที่จะเป็นดอลลาร์ ภูมิทัศน์การเงินในอาเซียนจะเปลี่ยนไปขนาดไหน และไทยเองก็จะถูกผลักดันให้อยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่เกินกว่าที่เคยคิดไว้ นี่คือความจริงที่ทำให้หลายประเทศต้องจับตาเพราะเงินบาทที่เคยเป็นเพียงเงาเล็กๆของดอลลาร์ วันนี้กำลังกลายเป็นแสงที่ส่องเข้ามาในระบบการเงินของพวกเขาอย่างเงียบงัน คุณผู้ฟังครับ ฟังมาถึงตรงนี้คุณคงเริ่มเห็นแล้วว่า การก้าวขึ้นของเงินบาทไม่ใช่เรื่องเล่นๆ มันคือการเดินเข้าสู่เวทีที่ใหญ่ขึ้น พร้อมทั้งโอกาสและความเสี่ยงในเวลาเดียวกัน คำถามคือ ไทยจะใช้พลังนี้อย่างไร จะเป็นเพียงสื่อกลางเล็ก ๆ หรือจะก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางการเงินของภูมิภาคจริง ๆ ในตอนต่อไป ผมจะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกว่า ถ้าเงินบาทขึ้นแท่นเป็นสกุลสำรองจริง ๆ ผลลัพธ์จะกระทบไทยและเพื่อนบ้านอย่างไร ใครได้ประโยชน์ใครเสียเปรียบ และไทยจะต้องเผชิญบททดสอบอะไรที่ไม่เคยเจอมาก่อน เตรียมใจไว้ให้ดี เพราะเรื่องนี้อาจทำให้คุณมองประเทศไทยด้วยสายตาใหม่เลยก็ได้
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ถ้าวันหนึ่งเงินบาทถูกยกให้เป็นสกุลเงินสำรองจริง ๆ มันจะไม่ใช่แค่เรื่องของชื่อเสียงหรือความภูมิใจ แต่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของทั้งระบบเศรษฐกิจไทย และเพื่อนบ้านรอบตัวเราทั้งหมด ลองนึกภาพนะครับว่า เมื่อก่อนเราคุ้นเคยกับการได้ยินคำว่าดอลลาร์เป็นใหญ่ ดอลลาร์คุมโลก แต่ถ้าวันนี้การซื้อขายระหว่างประเทศในอาเซียนจำนวนมาก ไม่ต้องอิงดอลลาร์อีกต่อไป แล้วบาทไทยกลายเป็นตัวตั้งต้นแทน คุณผู้ฟังคิดว่าภาพลักษณ์ของไทยในสายตาประเทศรอบๆ จะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าหากบาทก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนี้จริง ๆ สิ่งแรกที่ไทยจะได้คืออำนาจต่อรองในด้านการค้าและการลงทุนสูงขึ้น เพราะทุกการซื้อขายที่เกี่ยวกับภูมิภาคจะต้องพัวพันกับเงินบาททั้งสิ้น นักลงทุนต่างชาติจะต้องมองไทยเป็นศูนย์กลางการเงินที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เงินทุนไหลเข้ามากขึ้น ความมั่นคงของระบบเศรษฐกิจก็ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นตาม แต่เมื่อมองอีกด้านหนึ่ง มันกลับไม่ง่ายเลย เพราะการที่บาทแข็งแกร่งจนกลายเป็นสกุลหลัก อาจทำให้ผู้ส่งออกไทยเดือดร้อนทันที สินค้าของเราจะมีราคาสูงขึ้นในสายตาต่างชาติ แข่งขันยากขึ้น และนี่คือความขัดแย้งที่มาพร้อมกับตำแหน่งผู้นำ คุณได้อำนาจ แต่ก็ต้องยอมแลกบางอย่างไปพร้อมกัน คุณฟังรู้ไหมครับว่าประเทศเพื่อนบ้านเองก็มีทั้งคนที่ได้ประโยชน์ และคนที่เสียเปรียบ หากเขาใช้เงินบาทเป็นสื่อกลางการค้า เขาจะลดความเสี่ยงจากความผันผวนของดอลลาร์ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ต้องยอมรับการพึ่งพาไทยมากขึ้น ซึ่งสำหรับบางประเทศนั่นหมายถึงการถูกกดทับทางอำนาจโดยไม่ตั้งใจ และสิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือ การที่เงินบาทขึ้นแท่น อาจทำให้สหรัฐหรือชาติมหาอำนาจอื่นไม่พอใจ เพราะมันคือสัญญาณว่าดอลลาร์กำลังถูกท้าทาย แม้จะเป็นเพียงในระดับภูมิภาค แต่ผลสะเทือนทางการเมืองกลับใหญ่กว่าที่หลายคนคิด คุณฟังลองนึกพิจารณาครับว่า ถ้ามหาอำนาจมองว่าไทยกำลังสร้างอิทธิพลทางการเงินใหม่ขึ้นมา เขาจะยอมให้เป็นไปอย่างเงียบๆจริงหรือ นี่แหละครับคือจุดพลิกผันที่สำคัญ บาทอาจกลายเป็นโอกาสทองที่ทำให้ไทยก้าวขึ้นยืนบนเวทีโลก แต่ถ้าเล่นผิดพลาด มันก็อาจย้อนกลับมาเป็นภาระมหาศาลที่ทำให้ไทยถูกโจมตีทั้งด้านเศรษฐกิจและการเมือง คุณฟังรู้ไหมครับว่า การก้าวขึ้นเป็นสกุลเงินสำรองนั้น ไม่ได้จบลงที่การเป็นที่ยอมรับ แต่ต้องมีระบบการเงินที่โปร่งใส เสถียรภาพทางเศรษฐกิจที่มั่นคง และรัฐบาลที่บริหารจัดการได้อย่างไม่สั่นคลอน หากไทยขาดสิ่งเหล่านี้ แม้บาทจะขึ้นแฮนด้าก็อาจร่วงลงอย่างเจ็บปวด นี่คือความจริงที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยง อำนาจมาพร้อมภาระ โอกาสมาพร้อมความเสี่ยง และความแข็งแกร่งมาพร้อมกับการทดสอบที่หนักหนากว่าเดิม คุณผู้ฟังครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คุณคงเห็นแล้วว่า การที่เงินบาทถูกผลักให้กลายเป็นสกุลสำรองในอาเซียน ไม่ใช่แค่เกมเศรษฐกิจ แต่มันคือเกมอำนาจที่มีทั้งคนได้และคนเสีย มีทั้งประเทศที่ชนะและประเทศที่ถูกกดดันคำถามคือ ประเทศไทยพร้อมหรือยังที่จะรับบทบาทนี้ พร้อมหรือยังที่จะถือดาบสองคมที่เรียกว่าเงินบาท หากใช้ถูกมันจะกลายเป็นเกราะป้องกันและอำนาจต่อรอง แต่ถ้าใช้ผิดมันจะย้อนกลับมาทำร้ายเราอย่างรุนแรง คุณผู้ฟังครับ การเปลี่ยนแปลงนี้ได้เริ่มขึ้นแล้ว ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม และสิ่งที่จะกำหนดอนาคตไม่ใช่ว่าดอลลาร์ยังยิ่งใหญ่แค่ไหน แต่คือไทยจะใช้โอกาสนี้อย่างไรต่างหาก คุณพร้อมหรือยังที่จะมองเงินบาทในมุมใหม่ ในฐานะพลังที่กำลังเปลี่ยนแปลงทั้งภูมิภาค